โคเลนใต้แรงคอม ขอสิบคิวฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วย ไอ้สัตว์โอเมนจังหวะนี้ โซโล่ได้ ไหววะเฮียหวยไม่ไหววะ ไอ้สัตว์เล่นได้เฮียเนี่ยห้าวไอ้สัตว์ลาวกาวไอ้สัตว์ไม่โอเมนเฮียนรกตายไปเวน มันจะรอดเฮีย ไหนดวงไหมมาดิไปไหนไอ้สัตว์ดวง เฮ้ย อะไรวะ ทำไม่ได้ไงวะงงเฉย แดงมันต้องของกูไอ้สัตว์ โอเมนจะวัดกูมาดิมาดิ ลามมาลามมายืนรอยืนรอกลับบ้าน โอ้โหยืนรอกลับบ้านเอาเปล่าไม่เอาที่กระโปงเกิน เฮ้ยอ้าวดวงไหมจ๊ะ เตรียมตายไปเฮียนะ เฮ้ยสัก อืมไม่ตายเฮียนิดเดียว เฮ้ยอืมมาหลอกไม่โดนพาดเฉยเฮียเข้าบ้านมันได้ไหมไม่ได้เฮีย อ๋อเล่นได้เล่นได้เถวเว้ยเถวเว้ย สามหนึ่งไหม โอ้โหสามหนึ่งไอ้เฮียไม่ได้ตัว เห็นเก็บเกลี้ยงเอายังไงสัตว์เอาว่าเอา เอาเฮียตัวไอ้เฮียนี่ตัวแรกอลิสไอ้เล่นเล่นเล่น ตายไปหนึ่ง โอ้ยเฮียข่วยนี่เขาป้อมน้ำปอดเลยกล้าเกินเฮีย เอาไงครับจังหวะนี้ เอาทูเลนล้ำเลยสัตว์ หายไปเฮีย ไปไป ไงอลิสแตกสอง แตกสองไหม กลางได้เว้ย ไอโอโอเมนจะเล็งเล็ง ลำก็แล้วกูไอ้เฮียเอ้ยกูโอ้โหไอ้ซาดพลาดไอ้เฮีย ครับจังหวะนี้มาโอเมนลอยล่างเลยมึงต้องตายไปเนี่ย มึงต้องตายเฮียไปไหนอ่ะไปไหนซาด ขังอยู่ดีตายอยู่ดีเฮียไม่รอดหรอก อ้าวอลิสทำอะไรจ๊ะโอ้โหโอ้โหเอาเอาว่าโอ้โหไอ้ซาดเอ้ยนิดเดียว นี่เขาป้อมยังกับหมาเลยเบน แล้วครับจังหวะนี้ แตกเลยแตกหนึ่ง แตกสองไหม ไหนครับเอาเปล่าครับ เอาพวกเคี้ยเฮ้ยฟิกเกอร์โอ้โหไอ้เคี้ยพลาดไอ้สัตว์เทวเทวเทว ขอเว้ยมึงจะร้ายกูทำข่วยเวนเอ้ย โอ้โห วิลาก็แรงกูอีกไอ้เวนแต่คน เข้ามาดิครับ ผมขาป้อมมาผมบอกเลย เคียนี่แม่งไม่เอาไอ้สัตว์ฮอตจัด ที่กูรออยู่ก็ยืนรอเอาเปล่า ขอหาหนึ่งไงสัตว์ โอ้โห อะไรอะไรของมึงเนี่ยเทมันเลย ฟอเรนจิมพร้อมแตกนะแตกนะไม่มาแตกนะแตกหมดนะบอกเลย แตกนะแตกนะโอ้โหจบดีครับรออะไรครับพี่ ตีไปพร้อมตีไป แทงดอกไม้ฮะ แทงไหม แตกไป ชนะเว้ยเวน ก็ชนะครับ โอเคชอบนี้ไม่กดไลค์กดแชร์ subscribe ก่อนบ๊ายบาย